สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่วงคุยตามภาษาแม่ลูกค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนทำลูกโป่งฮอทดอกค่ะ อุปกรณ์จะมีทั้งหมดสามอย่างก็คือจะมีลูกโป่ง ที่สูบนะคะ แล้วก็หนังยางค่ะ หนังยางเอาไว้ทำอย่างนี้ค่ะ ให้มันเหมือนไส้กรอกนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็เตรียมมันนี้มาเลยค่ะ เราแนะนำให้ทุกคนใช้เป็นลูกเอ่อลูกโป่งแบบเรานะคะ เพราะว่ามันจะเป็นไส้กรอกได้ดีค่ะ
อ๋อเหรอคะ
แล้วก็มันสามารถบิดหมุนได้ง่ายค่ะ
เหรอคะอ๋อ
เวลาอยากทำเป็น เอ่อลูกโป่งไส้กรอกค่ะ ก็แค่หมุนหมุนหมุนเลย แต่เราไม่กล้าทำค่ะ เรากลัวมันแตกค่ะ
เราก็ทำได้หลายลูกหลายรูปแบบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นลูกโป่งแบบกลมๆอะค่ะ มันทำได้น้อยค่ะ
อืม ใช่ใช่แม่ก็เคยเห็นนะบางทีที่ที่เอ่องานวัดอะไรเงี้ยเขาจะทำเป็นเหมือนรูปลูกหมาตัวเล็กๆอ่ะก็ดูน่ารักดีนะคะ
ใช่ค่ะ แม่จะเริ่มสูบแล้วค่ะ
ค่ะโอ้ได้ลูกยาวเลยนะคะเนี่ย แล้วทำแค่ไหนเราถึงจะพอคะโอ้ยยาวมาก
ตามที่เราชอบเลยค่ะ
นะคะโอ้โห พอแล้วมั้งคะไส้กรอกอะไรมายาวเบ้อเร่งเท่งอย่างนั้นนะคะ <laughs> อุ้ย อ่าแล้วทำยังไงเออทำไงทำไงโอ้
แล้วก็หมุนหมุนแล้วก็หมุนอย่างนี้ก่อน
อ๋อค่ะ เด็กๆต้อง ค่อยๆทำใช่ไหมคะทำแรงไม่ได้
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมันจะเตะปุ่ง
<laughs>
แล้วก็หนังยางค่ะ แล้วก็
อะ อ๋อต้องทำงานด้วยเหรอคะดีดปากไหมอ่ะ เด็กๆต้องระวังนะคะมันจะดีดปากแล้วปากพองไงนะคะ
เพราะว่าไม่มีมือค่ะ เราทำคนเดียวป่วย
อ๋อไม่โดยที่ไม่ต้องให้คนอื่นช่วยเหลือเราก็สามารถทำได้เองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ใช้ปาก ฟันแล้วร่างกายเรามีตั้งหลายส่วนใช้เท้าก็ได้
อุ้ย แรงไปไหมคะ <laughs> เออ
ใช้อาบุจุมโบะก็ได้ค่ะ
<laughs> เออไม่หรอกมั้งค่ะ <laughs> โอ้ได้ไงก็จะเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้ก็มัดให้ยางมัน ใครที่มียางเส้นเล็กก็จะดีหน่อย แต่ใครที่มียางมัดผมเส้นแบบใหญ่ๆเนี่ยก็ต้องใช้เวลาในการทำนี้นาน ตอนนี้ได้แล้วค่ะ
อืม
ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ค่ะถ้าลองลองหมุนเป็นไส้กรอกเล็กๆได้ไหมคะ
ได้ค่ะ แต่กลัวระเบิด
ไม่หรอกค่ะไม่หรอกค่ะลองดูเอาเอาเอาลองดูสิคะ อ่าวันนี้เราทำไส้กรอกเฮ้ย <laughs> ตกใจมาก <laughs> เอา
เอาไว้ค่ะ
โอ้
แก้ตัวแก้ตัว
เออ เว้ย ตกใจหมดเอาเราวันนี้เราลาท่านผู้ชมก่อนดีไหมคะเดี๋ยวไปหาทำใหม่ก่อนนะคะ โอ้ยคนถ่ายก็ตกใจเนาะ อ่าโอเค เราบายบายท่านผู้ชมกันก่อนดีไหมคะทุกคนไว้
อันนี้ค่ะเดี๋ยวจะลองก่อนนะคะ
อ๋อค่ะ
ต้องหมุนเยอะๆค่ะ
จ้ะอ๋อ
แตกป่ง
อ่าอ่าโอเค บายบายดีกันไหมคะ
ไว้ได้นะคะ ใครมีวิธีที่แบบหมุนได้ก็บอกหน่อยนะคะ
บายบา ย ค่ะวันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ